สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับเป็นรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับหลังจากที่ไปหาเซียนใหญ่มาเมื่อกี้นะครับเอานกไปให้แล้วก็ มาต่อนะครับที่บ้านเซียนมือใหม่นะครับโอ้ นะครับนี่ของดีของเซียนมือใหม่นะครับมี เลี้ยงไว้นะครับในอนาคตนะครับผมไม่ธรรมดานะครับผม ตอนนี้ลงมาบ้านอีกหนึ่งหลัง นะครับโอ้เสียงนก นะครับคึกมากคึกมาก เห็นว่าเพิ่งเลิกจากโรงเรียนมานะครับผม อ้าวเซนเติ้ลครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เป็นไง โรงเรียนเปิดแล้ว
ครับ
ไปโรงเรียนได้กี่วันแล้วนี่
3 วันแล้วครับ
3 วันแล้วโอ้โหเป็นไงทางน้ำพองฝนตกแรงไหมเติ้ล
ครับ ยังไม่ตกครับ
ยังไม่ตก
ครับ
มาตกช่วงไหนทีนี้
น่าจะตอนเย็นครับ
โอ้เอ้าเห็นว่ายังไงนะนก เอาไปฝึก
ครับ
อีกตัวเหรอ
ครับ
โอ้แล้วไอ้ตัวที่โดนนกป่าเข้าตอนนั้นขันหรือยังตอนนี้
ขันแล้วครับ
ฮะ
ขันแล้วครับ
ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะทีนี้
หลังบ้านครับ
โอ้อยู่หลังบ้านนะเดี๋ยวไปดู นะครับนี่ โอ้ เอานี่ตัวไหนนี่
อันนี้สองกุกครับ
สองกุกตัวไหน
ตัวนี้ครับ
ไม่หมายถึงว่าเอามาจากตัวที่ครูให้มาใช่ไหมนี่
ครับ
โอ้ขันหรือยังนี่
ขันแล้วครับ
ครูหรือยัง
คู่หมดแล้วครับ
ครูหมดแล้ว
ครับ
โอ้ เอายังไงเดี๋ยว ค่อยแต่ว่ายังไม่ได้ออกอีกเนาะ
ครับ
ใจเย็นก่อนพักก่อน นะครับไม่ต้องรีบนะต้นนะ เดี๋ยวมันจะนั่นให้มันขึ้นดีๆให้มันแบบ ครูจัดจ้านให้มันเทียบครูแล้วมันครูจัดนู่นแหละค่อยเอาออกนะ เดี๋ยวมันจะเป็นอีกรอบสองมันจะเป็นการซ้ำเติมมันเต้นอันนี้ตัวไหนอีกนี่ตัว
ตัวพี่นินให้
โอ้ตัวพี่นี่ให้เป็นไงแล้วถ่ายขนสุดหรือยังเนี่ยนก ฮะ
น่าจะสุดแล้วครับ ไม่เห็นขนนำ
โอ้ไม่
ตรงกรงครับ
เห็นขนร่วงแล้วเนาะได้เอาขนออกอยู่เนาะนี่ไอ้เนาะเต้นเนาะได้เอาขนออกเนาะครับ นี่ เห็นว่าเอาตัวนี้แล้วออกอ่ะ
ครับ
เป็นไง
ขันอยู่ครับ แต่ไม่ค่อยคึกเท่าไหร่ครับ
ขันอยู่แต่ไม่ค่อยคึก
ครับ
โอ้มันก็เป็นธรรมดานกมันยังใหม่อยู่
เมื่อวานเอาขึ้นต้นนี้นะครับหลังบ้าน
ไหนอ่ะ โอ้เนี่ย
ครับ
ต้นสักนี่
ครับ
ก็ขันอยู่เนาะ
ครับ
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงมันขันด้วยเมื่อกี้นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ครับครับ ก็ค่อยๆนะครับฝึกไปเนาะเต้นเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวนะครับผมก็ เห็นแบบแวบๆนะครับผมนะ มันเป็นนกใหม่นะครับนกใหม่อยู่นะครับ ก็อาจจะตกใจกล้อง นี่ ขันอยู่เนาะโอเคนะครับผมใช้ได้อยู่ นี่ ไหนล่ะเจ้าสองกูกที่นั่นนะให้มานะ
นี่ครับ
ขันอะไรเรียบร้อยแล้ว โอ้ขาดิแดงเลยนะครับพี่น้องครับนก มันขาแดงอ่ะนกมันจะยังไม่ขึ้นนะครับนกอ่ะยังไม่ขึ้นเท่าที่ควร นะครับต้องรอให้ได้อายุครับพี่น้องครับ ซึ่งลูกนกนี่เอามาเลี้ยงนี่คือ ต้องอย่างเร็วสุดต้องมี2 ปีนะครับนะต้องมี2 ปีในการ ที่อยู่ในกรงอายุกรงนั่นเอง นะครับ นกมันยังไม่อยู่ครับนกยังไม่อยู่ อ๋อโอ้โหเอาก็ถือว่าเมื่อวานเอาขึ้น
ครับ
รอบนึงแล้ว นะครับเอาเห็นว่ายังไงนะเคยแต่ก่อนเห็นว่าเคยไปซื้อนกแล้วโดนหลอกเหรอเคยได้ยินข่าวอยู่
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ไปซื้อยังไงเอาเล่าให้ฟังหน่อย มือใหม่เซียนใหม่ ตอนนั้นนะ ไป
เอา ไปซื้อแล้วเขาก็ไม่ ส่งมาให้ครับ
โอ้ ซื้อผ่านอันนี้เหรอพวกเฟซพวกอะไรนี่เหรอ
ครับ
เป็นเพจหรือเป็นเฟซหรือยังไง
เป็นเฟซครับ
เป็นเฟซบุ๊ก
ครับ
เคย สั่งยังไงเอาเล่าให้ฟังหน่อยประสบการณ์โดนนี่เป็นยังไงตอนแรกทำยังไงก่อนเลยเห็นยังไงตอนแรกถึงได้ยังไงตอนแรก
สั่งไปเขาบอกว่ามัดจำ50 บาท ดีอยู่ที่เป็น50 บาทครับ
มัดจำ50 บาท
ครับ แต่เก็บเงินปลายทางครับ
อ๋อ ตอนนั้นเติ้ลก็มีตังค์อยู่เนาะตอนนั้นเนาะถ้าเกิดเขาบอกว่ามัดจำ200ก็น่าจะได้มัดจำ200ใช่ไหมวันนั้น
ครับ ครับ
โอ้ ครับผมก็นี่เซียนใหม่เราโดนแล้วทีนี้มัดจำ50 บาทโอนให้เขา
ครับ
เรียบร้อย
ครับ
แล้วคือค่าปลายทางเท่าไหร่นกตัวนี้เขาจะแบ่งให้เท่าไหร่
600ครับ
อ๋อเขาจะแบ่งให้600
ครับ
โอ้ถ้าเกิดมาปุ๊บนี่เราต้องจ่ายเพิ่มอีก550
ครับ
ครับพี่น้องครับ โอ้โหเซียนใหม่เราเกือบโดน มาจากที่ไหนนกตัวนี้ถ้าเกิดเขาแบ่งมาให้เนี่ยมาจากจังหวัดไหน
เขาบอกสระบุรีครับ
โอ้อยู่สระบุรี
ครับ
โอ้ เป็นนกต่อหรือว่านกใหม่หรือว่าอะไรยังไงเติ้ล
นกต่อครับ
เป็นนกต่อเลยเขาว่านะได้เห็นตัวได้อะไรไหมเห็นตัวเห็นอะไรไหม
ได้เห็นแต่รูปครับ
เอ้า ได้เห็นแต่รูป
ครับ
ไม่ได้เห็นว่ามันกระโดดอะไรคูอะไรขันอะไรยังไงเลย
ครับ
เลยเห็นเลยชอบทีนี้
ใช่ครับ
<laughs> โดนไป50 บาทโอ้โห เขายังไงเขาให้โอนยังไงโอนยังไงเข้ายังไง
โอนวอลเล็ตครับ
โอ้เอ้า เติม wallet เหรอ
ครับ
ไม่ได้โอนเข้าบัญชี
ใช่ครับ
ครับผมโอ้โห ถือว่า ต้องระมัดระวังนะครับทีนี้ไม่เอาอีกแล้วเนาะ
ครับ
ครับไม่เอาอีกแล้วนะครับดีนะโดนแค่50 บาท
ครับ
นะดีนะไม่โดน600นี่ นะตอนแรกไอ้คนที่มาหลอกเรานี่บอกให้เราโอนถึง600ไหมตอนแรกเลย
ไม่ครับ ที่แรกเขาก็ถามว่าจะส่งครึ่งหนึ่งหรือหมดครับ ผมก็เลยบอกว่ามีมัดจำไหมเขาบอกว่ามีครับผมเลยโอนมัดจำไป
50
ครับ
โอ้โหแสดงว่ามาคิดแล้วคือ มันเอาทุกบาทนะพูดง่ายๆ
ครับ
ครับ20 30 40 50 บาทเอาหมดขอให้ได้ก่อน
ครับ
นะครับถ้าเกิดจริงๆนี่คือ คงจะไม่แบบเป็นแบบนี้นะครับผมโอ้ นะเขาเรียกว่าพวกนี้หากินแบบเป็นมิจฉาชีพนะครับผม20 บาท 30 บาท ถ้าเกิดไปเจอ100 คนนะเนาะเติ้ลเนาะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับพี่น้องครับก็คือฝากพี่น้องนะครับทั้งที่เล่นนกใหม่เหมือนเซียนเติ้ลเนี่ย นะครับต้องระมัดระวังเซียนเติ้ลก็ถือว่าโดนแล้วก็คือเข็ดแล้วตอนนี้
ครับ
ไม่เอาแล้วนะครับผมเอานี่แหละครับผมที่ผมมาวันนี้ผมก็ อยากจะมาถามนี่แหละข้อมูลตรงนี้ว่าอาจารย์เห็นคุยกันนะครับว่าอาจารย์ผมเคยโดนนะครับโดนหลอกขายนกให้แต่ว่า ไม่ได้นกว่าอย่างนั้นนะครับมีแต่โอนตังไปให้นะครับผมก็ ฝากไว้นะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็ ให้ดูตัวเองเนาะเติ้ลเนาะถ้าให้ดูว่าคำว่าดูตัวเองคือไปดูเวลาเราไปขอแบ่งนกนี่คือไปดูตัวนี่จะดีที่สุด
ครับ
แล้วก็ หากับคนที่ไว้ใจ
ครับ
นะครับหาคนที่ไว้ใจแบบว่าเราเชื่อใจได้นะครับอย่างเงี้ยหรือคนที่รู้จักกันนะบางทีคนรู้จักกันก็ยังทำกันก็มีเนาะเติ้ลเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่มือใหม่เซียนใหม่หลายๆคนจะต้องได้เจอครับพี่น้องครับมันเป็นธรรมดานะครับอันนี้ยังถือว่าใหม่ๆถ้าเกิด ไม่หักห้ามใจหรือว่ายังไงต่อไปเนี่ยก็คงจะ พูดง่ายๆว่าอาจจะโดนแบบหนักกว่านี้ แพงกว่านี้ดีเนาะเติ้ลอุ้ย600นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับเงินไม่ใช่น้อยๆนะครับที่จะ เสียไปนะครับผมเอาละพี่น้องครับก็ฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับสอนใจนะครับว่าการนั่นก็คือถ้าไม่ชัวร์ถ้าไม่นั่นจริงๆนะครับอย่าไปเสี่ยงครับเงินของเรามันแท้แต่บางทีเราไม่ได้นกมานี่ ก็อันตรายนะจริงๆแล้วครูว่าไม่น่าจะใช่พวกเซียนนกหรอกอาจจะเป็นพวกไปแอบอ้างเอารูปเขามาอย่างเงี้ยนะอาจจะอยู่ในวงการนกนี่แหละแต่ว่าแบบว่าคืออาจจะหาเงินแบบง่ายๆอย่างเงี้ยคือพอรู้จักแล้วก็ไปเอานกคนนั้นคือจะหาเงินน่ะอีกแบบนึงนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับพี่น้องครับให้ระมัดระวังเอาละครับพี่น้องครับก็เช่นเคยนะครับวันนี้มาเยี่ยมเซียนมือใหม่ว่าไปยังไงไหมได้ยินว่าแอบนกขันแล้วด้วยแล้วก็โดนหลอกก็เลยมานะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับเซียนมือใหม่เดี๋ยวรอบหน้ายังไงเดี๋ยวจะพาเรียนวิชาเนาะเติ้ลเนาะ
ครับ ครับ
ยังมีอีกเดี๋ยวให้ฝนมันนั่นก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับเนาะไว้วันนี้เอาเติ้ลครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ